สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวยูทูบทุกคนครับ มื้อนี้อาหารแลงผมจะมาสรุป หูหมูอบครับ ของผมมันเป็นแบบใด รสชาติแบบใดครับ ทดลองแล้วครับ เหนียวพี่น้องเอ้ย ผมคิดว่านี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าผมมีวิธีเฮ็ดบ่ให้มันเหนียวนี่ครับ ผมอบ วิธีบ่ให้มันเหนียวคือว่าเอาไปนึ่งซะก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ไปนึ่งใส่ม้วยใส่หวดครับ บ่ต้องให้มันสุกคักครับ เอาพอมันสุกแหน่บ่สุกแหน่ บาดนี้เฮาก็จั่งมาลงเตาอบเด้อครับ สูตรของผม ผมมีสูตรอยู่ แต่ว่าผมอยากทดลองเบิ่งซื่อๆครับ แบบนี้เลย ว่ามันจะเป็นแบบใด มันจะเหนียวบ่นะครับ มาลองเตาอบเบิ่ง อันนี้อบครับ งามครับ นี่ครับหมู นี่ครับ เห็นบ่ครับ บ่มีรอยไหม้เลย ใส่เตาอบไฟฟ้าครับ คันย่างบ่เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ก็ยังแดงๆอยู่ครับ ข้างใน สุกแต่ข้างนอก ข้างในแดงครับ ไฟดำครับ ไฟไหม้ดำปี๋ๆครับ อันนี้เหลืองหุยเป็นแซ่บครับ พุ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หยาบจักหน่อยครับ หยาบครับ <coughs> นี่ใบผักอีเลิศครับ ใส่เขียงเลยครับ เอากินย่างสดๆเลย ต้องที่ต้องหมักไหม้เนาะพี่น้อง <coughs> กินผู้เดียว <coughs> บ่มีไผกินนำครับ มีเลือดครับ ห่อ <coughs> ห่อแล้ว ตักบักพริกใส่ครับ นี่ครับ น้ำพริกใส่ โอ้ กินตอนใหญ่อยู่พี่น้องเลย ตอนหมูนี่ มันหันเหนียวครับ ผู้ใดฟันบ่ดีอย่ากินนะครับเด้อ มันจะคายแข้ว ใส่ปากเลยครับ บาดทีนี้ ทั้งแซ่บทั้งเหนียวพี่น้องเลย ข้าวพอครับ
พ่อว่าสิบ่ให้มนกินข้าวเลย มันยังบ่ได้กินข้าว
กิน กิน หมูครับ หมู จ้ำน้ำจิ้มครับ ห่อพี่น้องเอ้ย ห่อ คนอีสานเอิ้นห่อครับ ห่อเมี่ยง ใส่หมูครับ ตับบักพริกใส่หลายๆ ครับ บักพริกบ่เผ็ดหรอกครับ บักพริกแดงใส่ตำบักหุ่ง เอาน้ำใส่จักหน่อยครับ นี่ครับ
พ่อเฮ็ดยูทูบเนี่ยมาจักเดือนแล้ว
2 เดือนปลายละครับ
โอ้ย ของเดือนปลายผู้ติดตาม 500 เท่าไหร่ ผู้ติดตาม 500 เท่าไหร่
800 แล้ว 800
โคตรตองเฮ็ดมาก่อนนี่พ่อ ผู้ติดตามบ่ฮอด 800
ใส่คำไหนก็เหนียวปานนั้นพี่น้องเอ้ย ไว้อยากเฮ็ดตามผมก็อย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเสียของ
มันเหนียวครับ นี่คือการทดลองครับ ถ้าพี่น้องเฮ็ดพี่น้องต้องนึ่งซะก่อนครับ หัวหมู ถ้าหมูน้อยนี่อบเลยครับ หมูใหญ่เนี่ยต้องนึ่ง น้องหมูกันครับ เอาครับ เปิดพัดลมนะ ยุงกัด บอกสาว เปิดพัดลมอะไร ยุงนะ เสียข้างบนเหรอ
บ่ติด
เอา บ่เสียบปลั๊กติดจังได๋ บอกลูกสาว เปิดพัดลมครับ ยุงกัด เข้าไปอยู่ใกล้ๆ เปิดสวิตช์นำ สวิตช์ในแดงเปิดได้บ่ เปิด <coughs> ตัวนี้ เออ หน้านี่หน้าฝนพี่น้อง ยุงหลาย
ยุงหลาย
บ้านพี่น้องยุงหลายบ่ครับ คุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อครับ บ่ต้องกักกันเลยครับ นี่ครับ แซ่บคือเก่าครับ ครับ
โอ้ย สิกิน
บ่ใส่เสื้อพี่น้อง ยุงกัด มันฮ้อนครับ หน้าฮ้อน เวลาผมนอนผมบ่ใส่เสื้อครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ล้างมือไว้เด้อครับเด้อ เก็บกด เก็บกด มากินผลไม้เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้นี่ครับ ผลไม้ล้างปากครับ แต่ว่าอบนี่ดีอย่างหนึ่งครับเด้อ มันบ่มีกลิ่นคาวหมูครับ แซ่บหลายครับ อบนี่แซ่บอีหลีครับ บ่คือย่างครับ ย่างเหม็นทั้งไฟ เหม็นทั้งหมูครับ
เหลือหน่อยเดียว
ครับ หมากลำไยครับ ซื้อมาจากตลาดครับ นี่ครับ ผมไปตลาดนัดเมื่อวานนะครับ แซ่บ
ปิดท้ายด้วยของหวาน
ปิดท้ายของหวานนะครับเด้อ
ปิดท้ายด้วยของหวาน
กินหลายบ่ดีครับเด้อ ผลไม้ เจ็บท้องครับ
เจ็บท้อง
ครับ แซ่บครับ กินไหนก็แซ่บแน่นอนครับ ครับ เด้อพี่น้อง บอกให้ด้วยของหวานครับ ครับ กินมาแล้วหน่อยพี่น้อง ครับ อย่ากินหลายนะครับเด้อ กินหลายมันก็เสียสุขภาพ แช่ตู้เย็นไว้ครับ มันบ่เสีย คลิปนี้ก็จบนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผม กดติดตามผมนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ